อันถ้าในเรื่องคร่าวๆคือผมเป็นศิลปินที่ทำงานทั้งไทยแล้วก็เกาหลีครับ แล้วก็ดันต้องไปได้รับภารกิจหนึ่ง
อา
ที่ต้องไปเลี้ยงสุนัข แล้วเราเป็นคนที่เกลียดแบบเกลียดสิ่งมีชีวิตที่เป็นแบบ
อา
แมวหมาอะไรพวกนี้มากๆเลยอะ
อาที่มันควบคุมไม่ได้
ควบคุมไม่ได้เราต้องไปแบบไปทำงานที่เลี้ยงสุนัขอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดเรื่องราวเป็น dog person ด้วยไงเป็นคนที่แบบชอบสุนัขมากๆอะไรเงี้ยถึงเวลาจริงก็ต้องเล่นเกลียดหมา แต่ว่าที่จะเกลียดจริงๆอะถึงเวลาก็เกลียดจริงๆเหมือนกันนะเพราะน้องถ่ายยากมากเลย <laughs> น้องดื้อมากเลย ตอนแรกก็รักเอ้ยน้องน่ารักจังเลย
เออ
ถ่ายไปถ่ายมา10 take ไม่เล่นไม่ได้จะดีจะอยากหยิก <laughs> อยากจะหยิกหมา
น้องเนี่ย
เรื่องวิธีการทำงานครับใกล้เคียงกับของไทยมากๆก็เลยไม่ได้มีการปรับตัวเยอะแล้วก็ที่น่าสนใจคือเขาจะถ่ายแค่12ชั่วโมงเท่านั้น คือสมมุติว่าถ้าเขาจะเอาคิว night เราอะถ่ายถึงตี 3อะไรเงี้ยก็จะเริ่มได้ตอน3 โมงเย็นก็เรื่องงานภาพแต่ผมรู้สึกว่าของไทยก็เหมือนกันนะของไทยเรื่องงานภาพก็เนียนมากๆเลยนะปัจจุบันนี่คิดว่าเร็วสุดน่าจะช่วงปลายปีครับแล้วก็ ถ้าชัวร์ๆก็น่าจะต้นปีหน้าตื่นเต้นตื่นเต้นมากแล้วก็เป็นการโชว์เพลง Forever Love ครั้งแรกด้วยแล้วก็เจอบอมคีตัวเป็นครั้งแรกด้วยก็คือมาเจอกันหน้างานซ้อมหน้างานแล้วก็ร้องเพลงด้วยกันเลยอะไรเงี้ยตื่นเต้นมากๆแล้วก็อยากรอดูแล้วเพราะว่าก็ ช่วงที่ไปอยู่นู่นทุ่มเทมากๆเหมือนเราอยู่กับตัวละครนี้มาตลอดเวลาทั้งแบบทั้งเดือนกว่าๆอะไรเงี้ยผมก็ อยากเห็นแล้วว่าจะเป็นยังไง
จริงๆไปครั้งนี้พี่มิวเก็บครบหมดทุกอย่างเลยเนอะ อาซีครบหมดทุกอย่างเลยเนอะ
เหมือนไปแรลลี่ แวะเก็บซีรีส์ไปอัดเพลงไปหาเพื่อนไปดูงานแล้วกลับไทยอะไร
เออ
กินอะไรนะเหมือนกินข้าวเหนียวส้มตำมั้ง
<laughs> มันคิดถึงที่นู่นเขาไม่มีเนาะ
ไม่มี ก็ แต่ตอนที่กลับมาผมมาทำเลสิก ก็เลยต้องพักงานอีกนิดนึงอะไรเงี้ย
อ๋อตอนนี้คือทำแล้ว
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ได้
รู้สึกว่าโลกสดใสไหมหลายๆคนชื่นชอบ
โลกสดใส A whole new world เลย <laughs> ก็แบบก็ขอพักฟื้นไปเลยหลังจากกลับมาเราจะได้แบบ ก็นอนพักบ้างจากที่ไปถ่ายมาทั้งเดือนด้วยแล้วก็มาทำเลสิกไปด้วย ก็ไม่ได้สบายหรอกตาก็แสบอยู่ตอน <laughs> นอนน้ำตาไหลเหมือนพอกลับมาไปเลสิกปุ๊บก็ออกกำลังกายมากไม่ได้อีกแล้วพอมาเริ่มถ่ายละครปุ๊บไม่มีตารางไปยิมอีกตอนนี้ก็เลยแบบต้องซื้ออุปกรณ์มาเล่นเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ตอนนี้หายแล้ว
แต่รูปที่เราโพสต์มันก็งานก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่จ้ะ
เออ
อันนั้นคือไปถ่ายรูปเฉยๆ <laughs> ไม่ได้เล่นจริง
เช็คอินแล้วกลับ
ก็คือไปเอา คอนเทนต์เหรอ
เช็คอินว่ามายิมแล้วก็
เช็คอิน เออ
พอแล้ว
จริงไหม
<laughs> หลักๆเป็นเรื่องละครเยอะครับ แล้วก็เพลงก็ไปอัดที่เกาหลีมาแล้วก็รอ on เพราะว่าเดี๋ยวช่วงปลายปีอย่างที่บอกไปก็จะแน่นเรื่องละครพองานโพสต์มันมีพื้นที่ให้เราสามารถทำได้เยอะแบบจะเรียงเรื่องยังไงดีโทนสีเป็นยังไงใส่ sound ตรงไหนอะไรพวกนี้ปุ๊บมันแบบพอมันมีพื้นที่เยอะปุ๊บเลือกยากอีก
อืม
ยังไงคนจะชอบนะยังไงมันจะตรงธีมกับเราของเราด้วยต้อง balance กันระหว่างตัวเราเองกับ
อืม
ความชอบของแต่ละคนด้วยก็
อย่างนี้มันต้อง
แผนตอนนี้นะครับน่าจะประมาณช่วงต้นปีหน้าครับผมก็ คิดว่าจะให้เสร็จเร็วที่สุด แต่ว่าด้วยงานที่คุณภาพด้วย คือยังดีที่เกาหลีเรื่อง time zone มันใกล้กับของไทยมากๆครับ ถ้าหนักก็น่าจะเป็นตอนที่ไปอเมริกา เพราะว่าเวลามันเปลี่ยนเยอะมากๆ มันก็ค่อนข้างจะ jet lag นานอยู่ ไปถึง jet lag ประมาณ 3 วัน หาย 1 วันกลับมา jet lag อีกรอบหนึ่งที่เกาหลีต่อ